เอาละครับพี่น้องบ้านนี้ใส่
เลี้ยงแล้วก็มาเบิ่งน้ำเฮานั่นน่ะนั่นน่ะ
แม่เป็นไดเอา
เอ้ยล่ะ
นั่นขึ้นมาเบิ่งกันนะบัดนี้ตรงไหน
เอา
หายเอ้ยนั่นน่ะ
น่า เจ้าสิยอมยังไว้แท้ เอา
ยอมบ่ได้พี่น้องตัวบักใหญ่เอา
โอ้ยแม่
จ้ามาหากบน้ำกันเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้า
โอ้ยปานเสียงอึ่งย่ามฝนไหม้แท้เนาะพี่น้องเอ้ยเสียงจ่าไหม
มามาพี่น้องมา
เอามื้อนี้ครับพี่น้องผมบ่าวปุ๋ยอีสานมาหน่อยครับหรือว่าจูผาครับพี่น้องเอารุ่นกันเด้อครับทีมงานที่สาวตะไลครับพี่น้องมื้อนี้ ตะเว้นกำลังสิตกดินครับพี่น้องว่าสิพากันมาหาตอนแรงๆครับแดดอ่อนครับพี่น้องเอาลองเบิ่งครับพี่น้องมาสิมันบ่มันเราสิได้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ยังบ่ทันมัดก้นของแล้วล่ะ เอาวางสติของยาตู่บ่ทันมัดก้นของหมู่อยู่
เนี่ย โอ้มีแต่เฮียเฮียอันจับใส่จับใส่ก้นของบ่ปิดเพียงได้เอาเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึงเด้อพี่น้องเอ้ยของของของครับของ
คุณจิตนา
เออบ่แม่นของน้ำรวดเด้อ
อ่า
โอ้มีตู้เล่นของเลยหึ
หลานขอในเด้อย่าเอ็น
น่าเอียนติ โอ้ พี่น้องเอ้ยรุ่นกันอีกเด้อสานีไปตะเหมาอยู่ว่าพี่น้องคือ เป็นตะมีปลาหลายแต่มีตู้
หยากหยากหลายเนาะ
แม่น เอามา
ไปหาหมอคน
ไปหากบกันเฮา เอาเพิ่นมาตัดหญ้าตัวนี้
ว่าฉันเกี่ยวหญ้าออกนี่จ้ะ
เอาเพิ่นมาตัดหญ้าไปให้งัวบ่เหรอ อ่ะลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ถึงมาเนี่ย
แม่ว่าเป็นดงสร้างพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวเอง
มันมีน้ำบ่
มันเกี่ยวให้เองโอ้เดี๋ยว
หึ
ก็จริงเขาเอาบักจกมาเด้
แม่น ขวบปีแล้วมีตู้เอ้ย มันมีน้ำบ่โอ้มีอยู่มีอยู่
ว่างใช่ไหม
เป็นแต่มีอยู่พี่น้องก็สิเป็น ใส่ความพยายามสูงเด้อพี่น้องเด้อ
ตายถุงมือกังมาได้
เนี่ยเอาคือได้ข้างเดียว
เฮีย
เว้ย
เอาน้ำโมไหล ถุงมือข้างเดียว
หาลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ว่าไงนี่น่ะหนู
แต่ว่าเป็นเป็นตามีอยู่เด้กบแต่ว่าสิเออ
หนู จริง
คู่หนูล่ะนั่น
เป็นย่าเอาได้บ่นอกพี่น้องเอ้ยเด็กหลาน
เอาละครับลุ้นนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นญาติไปน้อยเนี่ย
อืม
มือก็มีข้างเดียว
ห่วยมาบอกคือสัตว์ประหลาดเด้อ
โอ้เป็นตาอย่าง
อืมถุงมือหรือมีข้างเดียวว่าซั่นแม่มือมีข้างเดียวเลย
เดียวเดียว
เอาละครับลุ้นกันเด้อผู้ใดสิได้ก้อนหมู่ครับพี่น้องมีตู้ไปฮอดหัวงานก้อนหมู่อีกแล้วพุ่น
หาข้างเดียวนี่แหละพี่น้อง
อืม เอาแต่
แต่ว่ามือข้างหนึ่งมันเย็น
แต่ว่าเป็นเป็นตามีอยู่เด้กบเนาะ
จะมีจะมีก็มา มาตั้งไหน
โอ้ให้แม่นอันเสียงห่างจักหน่อยเขาทาเลยเด้นี่ฮึโอ้เกี้ยผักบุ้ง
มันยัง โอ้ย
ฮึ
ปาดข้องหนูเด้อ ข้องหนู
เอามาหากบไปเอาต้นต่อข้องอยู่
ก็จะเอาข้องหนู
ปิตามีเด้
ตัวนี้เลย
แต่ว่าหันผู้ได้พอตัวหนึ่งก้อนนี่มันอยู่เป็นหมู่คือสุดนั่นมาที่เฮามาแม่บักโจกค้างออกค้างออกนะ
แม่นแม่น อยู่นำกัน
แม่น
ขันห้าเทียบบ่ได้ก็ให้ขอหมู่แน่เด้อ
เอามื้อนี้มีแต่ผู้สิได้สิขอกันเด้อบัดนี้เอา เอาลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ยตอนค่ำๆครับมื้อนี้เพิ่นสิได้ก้อนหมู่ โอ้มีตู้ก็ได้ของมัดเอวอั่นเหินคือเทิงฟ้าดีแต่พี่น้อง
มีตัวลงมา ต้องมีตัวลงมา
เบิ่งของมีตู้เป็นตะหมานก็มูแต่
ว่าว่าปุ๋ยมันหกว่าปุ๋ยเอ้ย
อืม เอาคือมัดอันโกนเอาได้คือโกนโซโวอยู่เป็นไงตู้
มันมันยุ่ยออกเดี๋ยว
เอาไหมติ
เอาไหม
เอาบ่ได้หาน้ำมูง่ายดอกมีตู้ข้ามาแต่โกดของงี้นี่
มันคืออันหกคักเถอะ
โอ้ว่ามันดงสร้างพี่น้องเอ้ยหกอีหลี
โอ้ มันคิดไปอยู่ทางไหนคันหลายเป็นน่ะ พ่อไปเลยไปหาน้ำหมดเด้อ
ใส่ความพยายามสูงนะพี่น้องเอ้ยนี่
ไหนต้องเอารถไถมาไถ
แม่น
ก้อนด้วยนี่
โอ้หกคัก
น้อง
เอากันละครับบัดนี้ เบิ่งเอาว่ากูไปเบิ่งกบกันนะมันหาจังใดกันนะ เอาละครับโอ้ยทีมงานแตกไปวานพ่อของแปลกครับพี่น้องบ้านนี้ เอา
จ้า
ไปล่ะ
เอาละครับพี่น้องบ้านนี้
ผู้ใดมันอยู่
ใส่
เลี้ยงแล้วก็มาเบิ่งน้ำเฮา
แม
เออ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
่เป็นไงเอา
นั่นน่ะเอ้ยล่ะ
นัดขึ้นมาเบิ่งกันนะบัดนี้เป็นตรงไหน
เอา
หายเอ้ยนั่นน่ะสูงสั่น้ละกบ
แน่ โอ ยสาพ่อ
แปลก
ปุ่นเอาแล้วเบิ่นเบิ่งกันเอาขึ้นเบิ่งกันเอานะเราว่า
เป็นไง
เมียเราก็เสี้ยนกบเบิ่งกันเด้
บ่มาแล้ว
มาดา มาหากบนำกัน
ของกันส่งมาให้แม่ปูงาม
อืม
เป็นว่าของเอาท่านสมัยบ่
บ้านไหนล่ะเฮ็ดมา
เนี่ย
ทางยันทางมันหยังลำปาง
ทางเหนือ
เออผู้เฮ็ดเอาก็เป็นเด้อคันเป็นจังซี่
ทางภาคเหนือ
แน่
เฮ็ดกลมสองกลมสามกลมแล้วก็แล้วครับ
ฮะหาซอยข่อยแน่ยัง
แม่ปู
อืมเอาละครับมีตู้บอกว่าหาของข่อยในพะนะ
อ่า
ไง
ไปหาซอยแล้วไง
บอกคนไงหาซอยหญ้าหก
อืม
กูขวดบ่ได้ดอกเล็บมือกูสิออก
หกก็สิได้บ่บุมือก็มีข้างเดี
<laughs>
ยว มือก็มีข้างเดียว
มือก็มีทางเดียว
มาเบิ่งเราใส่เงียบไว้แต่มีน้ำอยู่ปานนี้เรามาเอาอยู่พะนะพุ่น
จ้องข้างก็สิ
พูดละต้องพูดละ
มันถือว่าปู
ได้ปลาไหลตัวหนึ่งแต่พัดไทย้
โอ
อืมแต่อันหอจะว่าน้ำสิบกหมดแล้วเราทำมาเบิ่งอีกอยู่ไปเบิ่งกันนะเอาหาค่าปลาไหลไง
มันมันมัน อาญะเหรอติปู
บ่คือดอกกูเอาปูใส่ไว้สองตัวนี่
โอ้
ปูใส่ไว้สองตัวได้
มันมันไปเขาหลายเหรอติปู
เมื่อแรกได้ตัวเดียว
ปลาไหลไงบ่
มันนี่ทำผู้เมื่อนี่เลย
อืมพอว่าไม่ดีแล้วทำนั่น
โอ้ย
อืม
ว่ามันแมน
เอาขวดใส่กับขวดน้ำ
ว่ามันแมน
คุณแมวอสมมื้อนี้ขวดใส่กับขวดน้ำได้มื้อนี้อืมมื้อ
มีข้างเดียว
มือมือไม่ขางเดียว
มันก็บ่เอาวิ่งมาสอนมึง
ยังเกิดมันก็สิบาทพี่น้องมันหญ้าหก
วิ่งส่วนได้เอาหกปานนั้น
มาสองข้างมันสิมือบาทซะดอก
ต้องว่ากูพูดว่าหรอก มันพอจะไล่คนได้อยู่ด้วย
เพิ่นหางใด
มาพอจะไล่
อืม เป็นได้คือแม่น้องไฟแต่สู้เขาได้บ่คือ
โอ้ยจักบ่ปุ๋ย
มองไรพอบัตรว่าขายได้เมื่อละร้อยสองร้อย
อืม ปาดตัว
หน้าเพิ่น
แนวหน้าเพิ่นเนาะบ่กล้าไปหน้าเพิ่น
แต่จังว่าเว้าเว้าเรื่องหมองไม่ไหวนั่นจะไป
อืม
อ๋อ
ลุ้นกันเด้อพี่น้องไอ้บาดนี้ถ้ามันอยู่ได้วู้กบหกกระดอกกระเดียซ้ำดงสร้างแล้วพี่น้องไอ้บาดนี้ อืม เอาของพวกเราโค่นขวมปองงองไว้คือ คน
พอกบปุ่นละจังสิถามหาของ
อืม ของไม่ตู้ทางใดล่ะ
ลูกอ่อนข้อนี่ล่ะ
ห่วย
ได้ของ
ใช่
ได้ของแดงของเหลืองผู้ละอัน
ใช่
ผู้ละอันได้เอาผู้ละอันอืม
เออ
อืมผู้ใดเตรียมของก้อนเมียก้อนพะนะ
ปวดไป
อืม
เป่าไงบ่ปุ๋ย
ล้างก่อนให้ขอ
หาลุ้นกันดีครับพี่น้องบาดนี้ทีมงานสิพออีกบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันหกมันหกเนาะ
ทางมันเฮ็ดบ่ได้ได้ไงอย่างมือบาดก็ทางทางนี่แบบนี้
เนี่ยเนี่ย
มันหก
ยามยามีมือข้างเดียวพอนั้นแล้ววะ
มันหกอยู่บ่ปุ๋ย แต่ว่าทีมงานนี่มาพุ่น ห้อยเอิงเทิงอยู่
โอ้ยห้อยมันออกตัวนั้น เอาละครับแม่น้องไฟพ่อห้อยเด้อพี่น้องไอ้รุ่นกันเด้อบาดนี้
โอ้ ยพอตะห้อยพี่น้องเอ้ยเลยกันพ่อห้อยกับพ่อโต
อืม เอาแต่ว่าคันเอาหาทีนึงแล้วรุ่นมันมาอยู่ได้บัดนี้เพราะว่ามันแปลนแหม
เดี๋ยว
เอาละครับยุงหกมันอย่างงูกินตัว เอาแม่น้องไฟพ่อห้อยเด้อนั่นเด้อีกห้อยหนึ่ง
อืม
นี่
อยู่แถวนี้ล่ะมามามา
โอ้ยมันอัน
มาปวดจอยกัน
ให้มันห้อยขัวได้เนาะคือคักเนาะ
ได้หลายก็มูขันห้อยหัวได้
ไว้ อันมีตู้เล่นเอาตัวช่วยเด้อพี่น้องเสียมครับเสียม เนี่ยคือสมัครกับทางนั้นเนาะ ห้วย นี่ว่าสิเป็นจังซั่นเนาะปานนี้ โอ้ยอันว่าห้องก็ห้องแห้งก็หมู่หันว่าสมัครก็บ่เป็นแต่ นั่นแท้เนาะ
เปี้ยง
อืม บ่ใส่แนวปิดจมูกมา
<laughs> มึงเอาข้อพี่น้อง
อืม เอาก็สิอ้าปากกันบ่เดี๋ยวนี้
<laughs> ปากแล้วเนาะอันนี้ไม่เว้าติ
โอ้ย ยินว่าพี่น้องสิบ่ให้เว้าติพะนะแสดงว่าเราอดบ่ได้คักเด้นี่ เอามาเด้อแฟนครับสู่หมอสมบัติครับหากบหากบมื้อนี้ดงสร้างครับมื้อนี้โอ้ยเป็นตาหาลำบากอยู่ครับ จะเหลือตนศาสตร์ทีมงานเดียวแต่ผู้นึงมีมือข้างเดียวพะนะ ฮึ
อันเดียวสองข้างก็ย่านบาดมือพี่น้อง
เอ้ยเพราะว่าลืมถุงมือพะนะ
เพราะว่าเปี้ยงมันหนา
ก็บ่บอกมันจบมีมือข้างเดียวพะนะ ปานสัตว์ประหลาดตะบุเว้ยซั่นเนาะ
เปี้ยงมันหนาคักเรา
เอาว่างั้นประตูได้ถอดกุญแจรถบ่
เอาอีกข้างหนึงบ่ได้ ฮะ เดี๋ยว
เอาไปยังมาหาข้าวเดียวห่วงรถแล้วติเห็นนี่พี่น้องเอ้ย
ลืมมาถอดนี่บ่ถอดตัวนี้
ปฏิคีหิจากได้ติ ไม่ยังอีกหอยไง
ย่านยางเมียบ่ฮอด
ฮะท่านนั้นเดี๋ยวบ่หอดบ่หอยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอสมสมัครแล้วออกออกกระทั่งพี่ หารุ่นกันดีครับพี่น้องมานี่ โอ้บ่ไหวคือสุเทียเนาะ
ข้างเดียวมันบ่ค่อยหนาปานใดบ่ผู้เห็นบาดพร้อม
เนี่ย โอ้
<laughs> บาดพร้อม
แสดงว่าบ่กล้าสร้าง
ข้างหนึง กาสร้างจังได๋สู้
เนี่ย
เลยได้ข้างเดียว
บ่กล้าสร้างคือไม่ยี่ตู้พุ่นนะพุ่นแล้วไปฮอดคันอันแดนเพิ่นละก้อนหมู่พุ่น
พร้อม บ่ บ่ทันได้อัน
อืมพ่อมองหลายปวดพุ่นนะ ถ้าแม่น้องไผแล้วก็พ่อคือกันแต่บ่พอโต อ่าครับรุ่นกันอีกเด้อพี่น้องเลย มื้อนี้ทีมงานครับพ่องานสร้างครับมื้อนี้ เอาเทิงกระเป๋าเทิงของมีตู้ทิมมาลากจากใจไปอืม เอาละครับอืม ถ้าหมวกเราก็ใส่สองใบพุ่นเรา บ่หนาวบ่ร้อนคือหมู่ดอกมีตู้ อ่าลุงวันนี้ครับพี่น้องรุ่นเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อว่ามื้อนี้เจองานหนักครับ
โอ้ย
เอาพวกผู้สิไอ อืม นะ
อืม
ไม่หยังอีกสิร้องเพลงจ้ะ
สองข้างไม่ได้พี่น้อง
อืม
เอาไปนะเอา
ลืมถุงมือแล้วก็มา
แล้วเขาดึงอยู่หัวคักเนาะ
มือบาดพร้อม
อืม มาดึงงานหน้านี่อีกที
พ่อมองหลายอยู่
พ่อมองแล้วว่าโตนไปใส่วูมันหกมันยันงูกิน
โอ้ยก็หกเนาะ
หนู
พี่น้องเลย
มัน
กบบ่ฮู้
แต่ไฟจูดดีแท้เนาะ
ไปซื้อมาก็แล้ว
ปลาเหี่ยวตัวที่ก้นแม่มเหี่ยวเพียงประตูไปกิน
เฮ้ยเหี่ยว
นี่ดิ
ป้าบัวตัวนี้
โน่นนี่แม่เหี่ยวไหม
บัวบาบัว
บัวบ่
มันเป็นแหวอีก
บ่ปุ้ย
บัว
พ่อแล้วบ่
อหย่าง
ไม่ยัง
กำไปกำไปดีใจหมด
เขียดขาเหี่ยว
โม่เจียดตาเหย้า
อืม เอาดีใจละเอาไว้หันละ
ไปเสียบตัวนึงอะล่ะ
โอ้เสียบเงาสิ
เขียดขาเหี่ยว เอาที่เฮ็ดก็เฮ็ดหลุยได้ไม่ตู้ป่ะนี่ บู๊ยแห้งดีครับ
บ่ปุ้ยมันอันนั้นนะปุ้ย
มันอันใดไม่ตู้
มันหก อันว่าจังสี่บ่ได้ พุ่น สามชั้นสี่ชั้นสิว่าสิฮอดมันผักบุ้งแล้วก็เฟี้ยงแล้วก็ ผือ
อืม
แม่นผือหรือแม่นหยังหมู่เพิ่นเอิ้นพี่น้อง
จัก
แม่ตู้ต้องใส่ตัวซอยแบบนี้จังสิถึงดิน เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
กินทุกกินยากเลยมื้อนี้แหม
อืม
กินฝืดเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าเราสามารถเสียงดีๆกับ ไอคอกๆแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่
โอ้เป็นหยังเลยขวดจังสี่ซื่อ
อืม
เอาละครับพี่น้องบ้านแน่
ยายกินหมานอยู่ผู้เดียว
ๆ
เอา
นี่พี่น้อง
เอาลุ้นกันครับ
อืม อืม
นั่น
นั่น
โอ
มันอยู่จังสี่
้
เดี๋ยว
ยเอา
อันแม่มันสินมา
มันมันบ่
แต่แม่
เจาะลง
นั่นห้อย
ห้อยแม่
มาเจาะลงกับพ่อเลยนะ
เจาะเลย
เอาละครับบ้านนี้
แม่น้องไผ่นี่หาเป็นหนาไปปานนี้ว่าท่านป่ออยู่
พอบับ
เอา
ซอย
ผลไม่ตัวบ่ได้ไม่ตัวกับโลกแล้วพี่น้อง ตามที่คิดโดยทั้ง กลแมันอสม
เฮ้ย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 เอาตัวใหญ่นี่อิหยัง้โอ้ยหยังก็เอารถเถอะแม่มันสินใส่
บุ ยเอาละครับ นี่นี่ก๊อบก๊อบก๊อบนั่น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 
ใส่เห็นว่า
นี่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 
ไอ้ยาได้แน่เถอะ
ของยา
เกียดโม่
ของยา
บุ้ยของยาปะนะ
หยังก็เอาแล้วบ้าปุ้ย
แม่ หายาครับพี่น้องเอา
ยากครับ
ประตูเป็นธรรมดาเด้อพ่อเขียดโม่นี่เขียดโม่
เราได้ยัง เป็นโม่เสีย
เอา อ่าอสมลำหนาวมาแล้ว
ของเป่าเมียวะเนาะพี่น้องเอ้ย
อ่าลุ้นกันครับพี่น้องมานี่ บุ้ยส่วนของเราอยู่พุ่นไม่ใช่ตู้ป่ะนี่
ได้ยังก็ย่อมลำนี้
อืม
แพ้ของก็ย่อม
เอา หมูแผ่กันย่อมไปมันสิสละไว้เถอะเนาะพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันอีกครับพี่น้องวันนี้ โอ้ยงานสร้างคักๆอีหลีแม่นี่
ลูกหลานได้คนละตัวสองตัวเนี่ยเป็นอย่างเนาะ
โอ้
มันก็น่าจิตต้มคนนี้
เอาละครับลุ้นกันอีกลุ้นกันอีกพี่น้องเอ้ย
เกิดอีหมอ
มาบอกเลยปุ๋ย
มัดเป็นดากดีๆว่าเราไม่ใช่ตัว
มัดไปอยู่ว่าปุ๋ย
หืม มันเป็นตะออกแต่ของไม่ใช่ตัว
หาเป็นกระดานเข้าไปขันให้
บ่ออกดอก
มันก็เป็นสีลูกๆไม่ใช่ตัว
ว้าย
เฮ้ย เอาละครับบาทนี้เอาละครับบาทนี้ฟาดโทษฟาดโทษ
ตายตายตายแม่ไฟได้กบพี่น้อง เฮ้ย โอ้โอ้โอ้
เจ้าสีย้อมยังไว้แท้
แม่
เอา
ยอมบ่ได้พี่น้องตัวบักใหญ่เอา
โอ้ยแม่ม
นี่พี่น้องได้สิได้น้ำมู
เอา
เอาเงี้ยว
แม่ม
พี่น้อง ขอน้ำแน่เด้อ
เนี่ยมู
ได้ก็เลย
จะเป่าย่อมแพ้ยังวะ
มันเอา
เอาละครับพี่น้องบูมีกำลังใจขึ้นมา
บ่แพ้แต่ว่า มันเป็นบวก มันเป็นบวก
เฮ้ย ไม่ตู้พ่อแล้วครับบาทนี้
บ่แม่น
ว้าไม่ไม่ โอ้ยข่อยว่าอย่าอายแทนเจ้าแต่ไม่ใช่ตู้ใบไม้แห้ง
โอ้แม่น
โอ้ยแม่ก็คือของเราอีหลีแหละ
ไปแจ้ นี่
โอ้ย
บ่บ่นี่มันเป็นบวก
ว่ามันกบดำเนาะ
เป็นอันต่อยลอยลงไปเลยไง
กันเลยตกลงไป อ่า
เอา
บ่แม่นพี่น้องบ่แม่น
อันพี่น้องอย่าหัวเราะไม่ตู้ได้ว่างันนี่ เอา
ไม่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 
แล้วเห็นใบบัวแห้งแช่น้ำสีลังสีดำๆคือได้ว่าหันนี่
บ่แม่นเนาะ
เอาเจ้าหยังแล้วก็ห้องลานรถพี่น้องเลย
เอามาอันของอันเนี้ยป้าปุ๋ย
เอาของฮึ
โอ้
ฮึ
ยมันก็อยู่ใกล้ๆงานนี่ตัว
ฮึ บุ้ย
เออมันเป็นบวกเออ
ได้อีกแล้วครับ แม
พี่น้อง
อยู่อ่ยู่ใกล้ๆงานเนี่ย
เอา โดนลงไปบักเลิกเลย
เฮ้ย
เอาละครับอสมอเลี้ยใจเอามัดก้นให้ยาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่กันพี่น้อง
เอาก้นยาคือใหญ่กว่าหมู่
แบบ เอาแมวสินคือพอดีแต่บัญญา
มึง เอาละครับรุ่นแล้วครับบัดนี้
พอจะใบใบแห้ง
โอ้ยจี
โอ้ยได้ตัวเดียวก็สิเอาดอก ว่ามันได้
อ่ะ งานนี้ครับ
เดี๋ยวสิหาซอยกันพี่น้อง
อืม
เอาแต่ยาเนี่ย
หาซอยหากันนะ
เนี่ยอืม เอาละครับบัดนี้
ของแม่นสินพอแล้ว
อืม
แต่เก่าคันแม่วันศิลป์ให้นี่หมานเด้พี่น้อง
มัน
อืม
มาเด้
อืม
เอาเอาเอาออกจากของซะกันยา
นั่นล่ะมันเป็นบวกแบบนั้น
นี่มันจุ่มแล้วนั่น
เอาไว้หันละ
เอาจุ่มให้ยาซะ
เออ
ยา
ยาเราจุ่มบ่เป็นว่าหันนี่
เจ้จุ่มละเจ้
จุ่มแล้วจุ่มแล้ว หาลูกกันอีกครับพี่น้องบ้านนี้ อย่ามาบวกที่ที่ไกลๆน้ำเลยพี่น้องเด้อ เอา เอาอันงานเกิดหมุนเข้ามามอง ห่มมองกันเดียวกันพี่น้อง
ไปจะบ่มีหนาแล้ว
ใกล้ที่บ่มีนาแล้วพี่น้องบุ้ยปานวงลี่แต่พี่น้องเอ้ย
เอาดึงซอยยา
หาลุ้นกัน มื้อนี้ยางมีมือเดียวอยู่ เอาเปลี่ยนหมดแต่ว่าหันเปลี่ยนแล้วงวดหน้านี่มาหาได้สบายเลยเด้ เพราะว่าเฮาสิบ่ได้ดึงอีก
มืออันบาดแถมลืมถุงมืออีกถุงมือเสีย
นี่ตู้ นี่ตู้ตาไล่พี่น้องตาไล่
ไล่ตา
ไล่ตาว่ามัน
อืม
เห็นเห็นใบบัวมันกดหลังกบแหม
อืม โอ้ยห้องออกเสียงท้องหมดเลย
อ่า
ไอ้นี่แม่นหยังนี่
เอาหนาไม่ได้
ได้บ่ปุ๋ย
แม่นบ่ จี
เออมี
เอา
โอ้ย
เนี่ย
เนาะ
ลองเบิ่งแม่มันทินลูกกับลูกแล้วแม่มันทินดิเฮ้ยอีกแล้วครับพี่น้องมานี่
โอ้ย
แม
กำอยู่น้ำ
่ อืม
ยังไงว่าได้
กำอยู่น้ำ
เอาละครับ
เอายาเอา
อืม
เอาให้ยาเอา
ยาน้ำแน่
อะ
เง
พี่น้อง
ยเล่นบักขอกันแล้วพี่น้องเอ้ยพูน
ยาได้แล้ว บ่ขอก็บ่ได้เนาะ
พูนกบเขาเราเท่ครับพี่น้องเอาหัวพื้นกับหัวออกคือกันเลยเว้ย
บ่ปุ้ย บ่ขอก็กัน
พูน
บ่ได้
อุ้ยใส่ของเจ้าของหน้าตาเสยโว้
น้ำกันพี่น้องน้ำกันโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ย เอา ลองเบิ่งพี่น้องนะ ของเจ้าของเอาของผู้อื่นมาใส่กับหัวหลอดเสย
กำน้ำน้ำบ่ได้แท้
อืม ยังกะสร้างมาแต่ได้ใส่ของเจ้าของมันบ่
บ่ได้ใส่ของเจ้าของ
เอาหัวหลอดเสียงเอากันกับเจ้าของพ่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าแต่ได้มา
แน่ว่าแต่ใดพะนะ
บ่ได้เรียกของไฟหัวได้หมด
มึงเว้ยยินว่าพี่น้อง อ่ะอันตรายอันตรายพี่น้องเอาว่าดึงอันเดียวกันก็ได้ดอกยับออกจากน้อยก็ได้
ดึง ดึงออกให้ยาดึงออกให้ยา
กันว่าดึงอันเดียวกันสิบ่ได้น้ำเขา
อืมเนี่ย
ดึงออกให้ยากำ
มึงเฟียขออีกตัวกันมาซั่น เอาอันพ่ออีกวันนี้ให้ยาตู้ในเด้อพ่อได้ยาตู้ตาลายนะว่าหั่น
เรียกของหมู่ เออ
ตะไคร้เด้แม่น้องไฟได้เป็นของตัวเองเอาได้บัดนี้
ได้เขียนที่โมเราก็ดีใจอยู่ดอกว่าปุ้ย
อ่ะลุ้นกันอีกครับพี่น้องมานี่
เขียนที่โมก็ดีใจเดี๋ยวเขียนโมดีใจดอกคนให้ดอก่
นี เอา
ให้แล้ว
ลองเบิ่งแต่ว่าอันมือเดียวนี่เขาเศร้าใส่ก็เศร้าน้ำเลยนั่น
เพิ่นให้แล้ว เพิ่นให้แล้วโอ้ยก็มีข้างเดียวเนาะ
อืม ไงเอา
มาปุ้ย
แต่ก็ถุงเฮ้ยนะบู
ร้านขอ
นาน
ได้เตือน
คอย พ่นพ่นพ่นบูคอยคอย
ตัวยัน เสียแล้วแม่มัน
เอาคอยพ่อได้บ้างหันนี่
เอามันได้เด้อ
อยู่ใส่ เอ้ย
คอยพ่อได้บ้างหันนี่
ยานพ่อ
โอ้ย
ไอ้มาปุ้ยจังสิพาพ่อจะของพ่อ
ม่วน โอ
หารถพ่อกันแม่มันสิ
้ย เอา
ได้ยินบ่
นี่ตานายป่ะพี่น้อง
ได้ยาพ่อ
ได้ยินว่าไอ้มันบ่าวปุ๋ยอยาสมาหาว่าพ่อเด้อ
อืม นี่อีหยังวะ
อย่าเป็นผู้พ่อ
ข่อยพ่อพะนะโอ้
เออ เอาพูดได้ที่แล้วเด้พี่น้องวันนี้
มีการว่าข่อยพ่อ
เอาว่าหันเห็นด่ากองจุกกองจุดปูดด้วย
โอ้
เอายับออกจากเขาได้แล้วบาดนี้
บ่
ยังเฟียไปน้ำเขาอยู่อยู่
พี่น้อง
เอาไอ้ประตูน้ำแน่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยต่างกันว่าพี่น้องกับเจ้าของพ่อกับผู้อื่นพ่อ
ค่อยค่อย
แต่หันแต่ว่าหันเจ้าของพ่อนี่เล่งขึ้นจังน้อยได้เสียง เอามาจะพึ่งเฮาเด้อหมาผู้ใดแถวนี้
พ่อ ดีใจเนาะ
แน่
โอ้พี่น้องเอ้ย
เอานี่ดิ บ่ยับออกเขายับออกก็ได้บัด
โซ่โซ่โซ่
เอาแล้วครับบาดนี้เนี่ยเจ้าหมดสิทธิ์แล้วอสมเจ้า
เอ้ย
อสมยับออก
ตัวใหญ่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสิจับให้
ให้มีตู้บาดนี้ เนี่ยบ่บ่เอาที่จับเอาแล้วว่า
เดี๋ยวไปสิจับให้เอาจับให้รูดเอา
เอาปืนมองอื่นก็ได้
จับให้รูด
จึงว่าปืนยังมองนี่
ตัวใหญ่ปะ
จับให้ก็เอา
เนี่ยเอาเอาเอาเสีย
เอาเอาบ่ท่านทำได้บัดนี่บ่ท่านทำได้บัดนี่
เอาบ่ดิ
เอา
เอา
เอาบ่เห็นอ่ะ
ได้บ่
บ่
พี่น้องโอ้ยพี่น้อง
ม
เอา
ีเอาคือว่าจะให้เล่าให้เล่าจับเลยนะ
ให้ประตู
แม่น้องไฟเอาให้แล้ว
โอ้ยไม่มีสิทธิ์ได้จับน้ำมูสำนีตัว
หาหาหา
เอา บ้วน
หา
หาอยู่ยับออกจากเพื่อนได้แล้วเจ้าบัน
เห็นบ่แม่มันกินเอาให้อัน
ยับออกก็
หมานเลยพี่น้อง
นั่นเห็นว่าพี่น้องโอ้ยว่าสิได้เมียซื่อๆพี่น้องเอ้ยบานนี้ เอาสิเล็กงานหน่อยงานใหญ่งานไกลงานกลางงานสลองสลาฮ้อนปันปันโกกี้ปุ่นพีกินน้ำเปิดว่าสิงานสร้างทีมงานนี่บ่ต้องห่วงครับ จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องเอาคนมือเดียวก็มีเด้อทีมงานนี่ เอาเราลืมเอาถุงมือหนึ่งมาแล้วว่ายาก็มีมือเดียว นี่ยังหมุนน้ำยอกทางนั้น นั่นละ
ใส่
เห็นปะเขียนดีจ้า
เขียนหมื่นเขียนหมื่น
เขียนมืน
แม่น
เอาเขียนยาบ่มีจิ
บ่ เขียนหมื่น
หาลุ้นกันอีกครับพี่น้องมานี่ แม่น้องไผ่ไปพ่อเป็นของตัวเองแล้วอสมถือลูกหลงตัวหนึ่งห้องกากไว้พี่น้องเอ้ย
แม่ตู้ก็ได้แล้ว
เอา
ว่าปุ๋ยยะสว่าบ่าวปุ๋ยพ่อเด้อยาเป็นผู้พ่อแล้ววะ
อหย่างบุญผู้หนึ่งเฮ็ดกวางกลจุดกูดอยู่พี่น้องเอ้ย เอาบ่เป็นหยังเล่าลากพ่อพอดีก็เป็นละล่าล่าพ่อล่าห้องล่าห้องห้องห้องให้กมู
ถ้าเป็นผู้เคลียร์
อืม
มาปุ๋ยเป็นผู้เนี่ย
ว่าเคลียร์จังไดเขาดึงไปเราไปดึงกลน้ำเขาออกน้ำ อืมกอเฟี้ยงกอเดียวกันนะ เอามาได้แฟนครับสุหมองสุบอนครับมื้อนี้มาเอางานสร้างน้ำกันครับมื้อนี้ หากบหาเขียดครับพี่น้องบ้านนี้ รู้จัก
ของแม่น้องไฟออกเลย
แล้วบ้านนี้ที่แรกว่าว่ากันได้เมียซื่อๆพี่น้องมื้อนี้ ถือผู้ละตัวสองตัวผู้ละตัวผู้ตัวแล้วคนก็ขอหมู่ คอไปคอมาหมานซ้ำอืม
อ๋อพอได้ใส่
เนี่ย
คนอยู่ดอก
ของ
อืมแอมแต่นั่นเพิ่นลูกก็ลูกน้ำเด้อบัดนี้ เอาเสือนมานี่เอาบนนางจอไปได้ก็นางน้ำมาหันละที่ เอาละครับพี่น้องบัดนี้ แต่กี่บ่อยากพายเด้อของหูใดแนวถือทุกคนเด้อบัดนี้ มีตัวบ้างดีเด้อปฏิร้อยของเจ้าดิ
อืม
ทางใดผู้ของมีตัว
นี่ละ
เอาละครับพี่น้องเนี่ยแย่งของเจ้าของเสย
ตั้งนี่อยู่ที่ละว่าปุ้ย
บูจักกูเลยที่เป็นของเจ้าเนาะ
เสีย
เอา ของก็ได้สีคือเจ้าของคักเนาะสีอึมซึมมันเนาะ อ่ะของยังบ่ซื่นบ่บานน้ำบานน้ำเมี่ยงเขา พวกให้ก็ขอขอบคุณขอบคุณอีหลีนี่ได้สีคือเหล้าครับ
โอ้ยเพิ่นก็
เอาครับมันนี่รุ่นกันอีก
อันเบิ่งอยู่เนาะว่าผู้ใดสีใด
เบิ่งคนแล้วก็ยังไง
เออ ใบไม้เด้อในห้องกาคือมีตู้บ่ได้เด้บ่แม่นมีตู้กำมาแล้วนี่ละใบนี่ละมีตู้ในห้องใส่ว่าคันนี่ หารุ่นกันอีกครับพี่น้องมานี่ ปลาทั่วมีตู้ก็แห้งกว่าเก่าเด้บัดนี้มันธรรมดาเด้
แห้งก็เก่าตัวอยากได้
ที่ได้แล้วก็แม่
เนี่ยพวกนี้
เออแม่น้องไฟให้ตัวหนึงเหรอ
แต่พ่อมันมันอยู่มันอยู่เป็นหม่องเนาะ
อ่า
เอาสิไปใส่รอดทีมงานนี่
เอา
เอา เอาหยุดมานี่สอดกันแล้ว อืมเอาเอามาคักๆโลด
หันขึ้นมาทางพี่เป็นนะ
เอา
ฮะ
เดี๋ยวหันขึ้นมาฉันดอก
อืม ยานไปใส่
ว่ามันพอ
อสมหมุนซ้ายหมุนขวาปันเข็มนาฬิกาพี่น้องเอ้ย มันอยู่ใกล้ๆน้ำเด้แบบใดเนาะ
มันอยู่ใต้น้ำ
อยู่นี่น่ะ ถือของให้แม่บ้าปุ้ย
เนี่ย อืมเพิ่นว่าหยังก็ว่าน้ำได้ทางนั้นมันอยู่ในน้ำมันนะ <laughs> กันนายเนาะพี่น้องเนาะ
คนพาวางเลยก็ว่า
เจ้ามัดนั่นดีบ่ล่ะแม่เราไป
มาดี
อ๋อนี่ตัวเดียวล่ะเห็นอยู่ในนี่อยู่ อ่ะลูกก็ดีครับพี่น้องทีมงานบ่ปากบ่ติงแล้วแต่ผู้ลางคนนี่ยับไปยับไปกันแล้วบางอย่าเหยียบตีนเด้อ
โอ้ย
โอ้มันเลยเชื่อพักบุ้งหลายจะเป็นยังไงเฮา
พี่น้องเอ้ย
อืมบอกแน่ อืม ยากับบ่ใส่ในทำนึงได้สุกใส่หมดได้ก็เปิดหมองหันแล้วโลด
เจ้าเอิดไปหมังได้ก็ไป
อืมเกี่ยบบุ้งหลายไปยังไม่เปิดน้ำเขาอยู่ หาลูกเงินอีกกับพี่น้องบ้านในหูบที่สีแล้วครับหูบตะเวนที่ไก่ตกดินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ได้คนละตัวสองตัวกับทีมงานครับตัวมื้อนี้งานสร้างอีหลีอรอครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ เพิ่นเอ็นออกห่างอสมได้บัดนี้ พ่อมองที่แม่น้องไฟนั่น
เดี๋ยวเราก็ตอดมา
นางก็สิยับไปคือเก่าล่ะ
อืมสิไปใส่รอด
มันสิบ่ได้เนาะ
ว่ามันสิเห็น
เนี่ยว่าสิได้เมียซื่อๆ เอาไปมาเพิ่นก็ให้ได้ผู้ละตัวสองตัวอยู่ก็ได้ป่นได้แก้วอยู่พี่น้องพอดีแมงดาเฮาไปสาปลาเฮาก็ได้เนี่ยอยู่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ไม่อยากไปอยากให้
บ่ได้แน่เราได้หลายพุ่นแหละว่าปุ้ย
มองละเก้าตัวสิบตัว กีหอมๆไว้ใส่ตู้เย็นไว้จังได้กินโดนเพิ่นว่า อ่ะพี่น้องกำลังเริ่มหาแล้วครับวันนี้ทีนี้ช่วงนี้อยากข้างๆจักหน่อยแล้ว โอ้มันก็หกอุบาทแล้วพี่น้องเลย ว่าเป็นดง โน่นโน่นมันนี่มันโน่น
สำหรับผู้น ว่าอยากให้บ่าวปุ๋ยเป็นผู้หาให้เราเป็นผู้ผากแล้วพี่น้องดีแล้ว
อืม เอาหาได้คือกันบ่ได้ย่านในทางนี้
ว่ามีผู้ผากให้นี่หรอก
มาปุ้ยกับตาดีคือกันล่ะ
อืม ไอ้หาบ่ย่านบ่ได้ก็ขอหมู่ก็ยังเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละ บ่ยากมาหลายคนปานนี้ อืม
มันก็ต้องยังสั่นล่ะบ่ปุ้ย
อืม
ไผบอกอย่าเอาของให้ผู้ละอัน
อยู่อยู่นำกันเนาะมังหันเนาะ
อืม
หุ่นเดียว
อ่ะดูกันอีกครับพี่น้องบัดนี้
โอ้ก็ยุ่งดึงบ่ไหวดอกบ่ปุ้ย
เอามันหัวแห้งงัวเพิ่นออกจากคอกติแม่อันอสม <laughs> จะนำหางัวมันเห็นอยู่พุ่นน่ะ
ใช่
ไม่หำ งัวเฮาไปใส่เถาว่าคันก็อยู่ในคอกกันนะ มีเขียวว่า ที่ตื่นอสมมาทางไหนเลยบุ
คันอยู่ก็อยู่นำกันเนาะ
เป็นในมือเดียวมหาการ บ่คืออะไรติ
เดียวก็หาตามมือเดียวนี่แหละพี่น้อง
อ้าว
มันสิใส่สองบ่ได้บ่ปุ้ย
เป็นหยัง
มันบาด
มันบาด
บาดเราก็ถุงมือก็บ่ได้มายามทาง
อืม อืมคักปานหยังฟ้าวไร
เปล่าน้ำหมู่
ย่านแต่เพิ่นเอากบหิจางหมดก่อน
บ่ทันหมู่สัตว์
บ่ยากดอกมาทีหลังมาหาขอหมู่ก็ได้ดอก
ขอหมู่เอา
หาช่วงนี้อยู่ไกลหมู่อยู่พี่น้องหมู่ทันได้พอจักตัว มันหมู่พ่อก็สิยับเขายับเขาอยู่
หมู่พ่อก็สิไปหาหมู่เองดอกพี่น้อง
เออเอาเดี๋ยวการ
สิไปรอคุณ
ไปลองเบิ่ง
มองเก่า
ไปทางใดก็ไปตัวว่าแต่มันพอ ช่วงนี้มิดอินทีนพี่น้องเอ้ย วันนี้ยางลำกลนกันปานลูกเป็ดน้อยละบัดเนี่ย
ขึ้นไปจะเข้า
ขึ้นไปหาไม่ตัว พูดมีตัวแล้วอยู่ผู้เดียวมีเล่าอักเอาอักเอาอยู่เห็นสิ ไปพี่น้อง
เราก็ไปหมองพ่อที่แรกเลย
มันห่างกับหมู่ได้หมอคัน มันหก
มันไก่น้ำงาเลย นี่ดอกไป ไปหาหมอ
เพิ่นก็บ่ได้
เอา เต้นเขาป้า
มันก็พาคน
โอ้ตะเวนไก่ตกดินแล้วพี่น้องเลย คำลงคำลงแล้วตะเวน
ตัวที่หม้อเขาให้นะ
จะที่โมของไง
บ่ได้ได้ว่าปุ๋ยเอ้ย
โอ้มันหกโหดนี่ตัว
เต้นร่องเข้าไปกับเสียเลย
มันได้เต้นเนี่ยเว้ย
พอท่านเลย ใส่ละทีมงานอยู่ไสเนี่ย
หลวงกำลังทยอยทยอยมา
อืม
พูนอ่อนแอเงี้ยอยู่ตัวที่บรด โอ้ใจกี่กับหกอยู่ดอกปันเฮามาเริ่มมุนแล้ว
สิสม เออ เอ้ยเอ้ยมาคุย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ยังไม่ยังไม่ตู้
มาคุยโอ้ยสองตัวเหรอพี่น้องเอ้ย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 
อืม
มาแต่แม่มาดัดซอยแต่แม่
บ้านยังไม่ตู้เฮดิโม
เจนี่โมเหรอคือโอ้
โอ้ย
ย
มันบ่ทันดอก
สองตัวเหรอ
อืมแต่แค่เสียวไม่ตู้
อ่า จะแม่นเสียดาย อันใดเขาจังได้สิเห็นเนาะหกปานนี้เนาะ เห็นบ่
รักษาดีๆเด้อของไผของมันพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤต ผู้ใดพลาดคือผู้นั้นจบ
หายากจะเหลือเกินนะสิ
แม่น โอ้ยจำปาดงดีบ่โลดเนาะ
นี่ไหม ผู้ใดดึงได้ก็มาดึงได้ถึงจริง หกเปอร์เซ็นต์
อันน้ำบกหมดเอารถมาตัดเฟียงเอาสิบ่คักปานหยังติ
ไปซาได้ก็เลยดึงสั้น
อืม
เอามือได้
อันนี้มาหากบบ่ได้ก็ได้มาดึงหม้องหันติ
บ่ทันสำหรับปุ๋ยเอ้ย
เป็นได้ไหมมันกิน คำแล้ว
ผมพูดได้ก็เนี่ยหลุดอย่าง
หือ
เนี่ยเถอะพี่น้อง
มันสิเมิดทางเมียแหม่บ่ปุ๋ย
อ๋อบ่ได้มาแบดมานำแม่นบ่
บ่
เด้เนี่ยมันสิบ่พร้อมกันดีคักแท้
พร้อมใจกันบ่
โอ้แสดงว่าผู้อยากเมียก็มีอยู่เด้พี่น้อง เอาได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะพี่น้องเอ้ยมันหาทุกข์หายากมันหกสิเหลือเกินพี่น้องเอ้ยว่ามันดงสร้างเอาโลด เว้ยมันก็เคยพอก็เห็นล่ะทีมงานเราบ่เคยหายากปานนี้จักเที่ยปานนะ
เพิ่นนั่น
เห็นว่าบ่มีก็พอได้ป่นได้เกี่ยวกว่านี้อยู่
เพิ่นเกี่ยวมือเพิ่นบ่ได้เอารถเกี่ยว
เดี๋ยวตูนมือวันนี้มาเกี่ยวมา
อืม อืมผู้มีมือข้างเดียวก็พอกันพี่น้องเอ้ย
มือข้างเดียวเตรียมมันขาดอีกต่างหาก
อืม มามาแม่มากินเอาละได้ทำได้ก็เอาได้ใช้ของผู้ละตัวสองตัวอยู่ดอก
เอาว่าเสียแล้วนี่แหละว่ายังอยู่
เนี่ยผู้ละคนเบิ่งรู้เลยจนหัวแห้งหมด อืม อ่ะ มันบ่ทันได้เหมือนอันนั้นดอกพอได้ของเปียกน้ำหมูพอได้กบเหี่ยวใส่อยู่ โอ้ย่างบ่มีตัวตรวจสัมผัสอย่าไปดึงออกเด้อนั่นกล กลจูเด้อนั่น
อยู่แม่น้องไผให้ตัวหนึ่งเจ้าของก็ได้เจ็ดโมตัวหนึ่ง
เอาละแหม่พอได้ติดของผู้ละตัวอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น้องไผได้ตัวเดียว
เอาผู้ละคนก็สิได้สองอยู่ดอกเพราะว่าขอหมูตัวหนึ่งอืม
ขาดขอหมู ขอหมู
เดี๋ยวมันจิ้นได้สาม
เอาละแหม่ไปได้ผู้ละจักตัว
นางเอกเนาะ
ยับเข้าไปอีกกันน่ะ
มันจิ้นได้สาม
เอา
เอา
บอกคือเฮียงกัน
เอาโอ้เพิ่นมีหูหลายหูลืมเบิ่ง <laughs> เอา
บอกเฮีย
อืม
มื้อนี้บ่หมานแต่ว่าก็ได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
อืมกันละอืม
ได้
ร่วมร่วม
รวมร่วม
กันแล้วกับพ่อออมอยู่ดอก ร่วม
ร่วม
เอา
กันแล้วก็สิอ้อมหน่อยพุ่นล่ะอ้อมใหญ่เติบพุ่นล่ะใส่ผักหลายๆเนาะว่าปุ๋ยเนาะ
ห่วยใส่ผักหลายๆน่ะ
เอายาได้ตัว
ตัวหนึ่ง
มีตู้ได้จักตัว
ก็ตัวหนึงก็ให้ย่านี่เด้
ตัวเตี้ย
อ่า
ให้ มันเป็นยาพอสอง
ย่าก็ได้เขียนที่หมูตัวหนึงแม่น้องไผให้ก็ได้สอง
มีการเสียสละให้พี่สาวแต่ว่าน้องสาวเลยบ่บ่เสียสละให้พี่สาวเสียมีแต่เต้นคุบ อ่ะฝากพี่ฝากน้องไม่ตู้บัดนี้แล้วทำนี่ก็เอาละเฮ็ดจังไดมันบ่ได้
ขอบคุณเด้อที่เป็นกำลังแรงใจพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ะ
อืมเอา
จบแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง
เอา ไปก็เอา
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าอีสานบ้านดงน้อยจ้า
อ่ะคุณแม่อสม
จ้า ขอบคุณคือกันจ้า
อ่ะง่ายๆง่ายๆจะมีความหมาย
มาหู
จ้า
เอาสำหรับชีวิตนี้ครับพี่น้องมาหากบหาเขียดครับก็พอได้อยู่ได้กินอยู่หูบ่หมานมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับอิสานบ้านดงน้อยพวงบ่ปุ๋ยจุปักพนำแน่เอามื้อนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องชิมน้ำพอดไหมครับโชคดีมีความสุขครับผมบ่ปุ๋ยก้าวคำว่าสวัสดีคร
เฟียง
จ้า
ับ
จ้า
อ่า อืม
ไปเฮา
ไม่ยังไม่ตุ
ตะเวนคืองามจ้ะ
โอ้ยมันคือนางเอกมิวสิกแล้วเนาะ โอ้ยพี่น้องเอาบ่ให้ลาแล้วครับฟองว่าดีฟองสีมันคือนางเอกมิวสิก
เบิ่งให้ลาวแหน่
เบิ่งแล้วครับ
ตะเว้นสิตกดิน
อืมหาหา
เฮ้ยเว้าแหน่
วางเด้อ
เสียงหนาๆสิต้องเอาแหลม
แต่มาจบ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 อ่ะ
เอาอันรถตัดเสียงมาจ้ะ
นี่เอา
โอ้
ไปพี่น้องมานี่ยังไงกินยังเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย
แหลมตัด
เฮ็ดจังไดมันบ่หมานครับมื้อนี้